สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาค่ะกินก๋วยจั๊บ กินก๋วยจั๊บจ้ะก๋วยจั๊บแซ่บๆแซ่บๆจ้าเพื่อนๆจ้ากินก๋วยจั๊บนะคะแซ่บๆจ้ามีก้อนเลือดนะคะแล้วก็อันนี้เขาเอิ้นอย่างหนึ่ง <laughs> บ่ฮู้จักมีแต่กิน <laughs> บ่ฮู้จักค่ะมามามาแซ่บๆกับเพื่อนๆจ้าอืมแซ่บๆนะคะ มามามากินนำกันจ้านำกันจ้าอือหืออร่อยมาก อร่อยมากแซ่บมากแซ่บมากแซ่บมากจ้านะคะบ่ดีเอาแบบนี้ <laughs> เอาแบบนี้นะคะเนาะกินแบบนี้ดีกว่าเอาแบบนี้เอาแบบนี้มาจ้ามาจ้าเพื่อนจ้าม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 าแซ่บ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 จ้าอือหือมีไก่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 จ้ะต้องยกแบบนี้ยกแบบนี้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บนำกันมาเด้อค่ะมาเด้อจ้าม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 าแซ่บมากแซ่บมากแซ่บมากอ้าม <laughs> หืมหมูหอมหอมด้วยหมูหอม หมูบดเขาคลุกพริกไทยมั้ง ได้กลิ่นพริกไทย หอม อื้อหือหอมมาก แซ่บๆจ้า มาเด้อค่ะเด้อ มาเด้อจ้า กินนำกันจ้ะ กินนำกัน <laughs> แซ่บๆ ต้องยกแบบนี้ ต้องยกแบบนี้ นะ เอาไม่หยัง <laughs> เอาสั่นเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินแม่เอาไว้ให้อยู่อาหารที่หลานมีอยู่ <laughs> แซ่บจ้ะก๋วยจั๊บ แซ่บมาก คลิปนี้ก็ไปแค่นี้ละจ้า บ๊ายบาย